สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบมาพ้อกันกับทรงผมใหม่ครับ <laughs> กลับมาพบมาพ้อกันนะครับ กับแซบเสย Official ครับ มื้อนี้ผมป๋าแจ๊คแซบเสยครับ มานำเสนอเมนูต้มหอยครับ อ๋อ ถ้าไผเคยเบิ่ง EP ผ่าปลาหนองอีเม่นครับ นั่นแหละครับ เอามาจากนั่นเลยครับ มื้อนี้กับแจ่วหัวโปก แจ่วส้มนะครับ แจ่วส้ม หอยขี้กระต่าย หอยเชอรี่น้อยครับ หลายอัน โอ้ พุ้นนะ ไปเอาปลามา ได้หอยมาหลายพร้อมครับ มาต้มจ้ำแจ่วส้ม ของแซ่บครับพี่น้อง เอากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตัวน้อย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็มี พุ้นนะ ครับพี่น้อง ตามันเอาออกนะครับ แล้วก็ไอ้ไข่มันส้มๆ นะครับ กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวเมา อาหารบ้านๆ เอากับแจ่วส้มคักคือหยังครับพี่น้องเอ้ย ชวนพี่น้องกินข้าวแลงครับมื้อนี้ หอยพี่น้องเอ้ย หอยพุ้นน่ะ <laughs> มาสดๆ มื้อนี้เลยครับ น้อยใหญ่ก็แซ่บครับ ตัวน้อยแต่หัว หอยหนองน้ำธรรมชาติครับ ปลอดสาร จ้ำแจ่วส้มก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อ๋อ น้ำหอยแตกสวดๆ หอยหนองน้ำธรรมชาติบ้านเฮาครับ ไปเห็นอยู่ตลาดกิโลละ 100 บาท ครับ กิโลละ 100 บาทครับ หอยนี่แหละ แจ่วหัวโปก แจ่วส้มครับ แจ่วมะนาว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วควักเอาหัวไปใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ กึดๆ เบิ่งคือตัวน้อย แต่หัวใหญ่นะ เต็มโต เต็มโตเลย มาครับ ตัวน้อยๆ แต่หัวข้างใน เบิ่งหัวข้างใน อ้าว พู้นนะ คักๆ น้องเอ้ย เผ็ด มาสดๆ พี่น้อง เอามาต้มตอนแลงนี่เลย ยังอ่อน ยังกึดๆ บ่ได้กินเหิงพี่น้อง โอ้ แซ่บ เผ็ด เผ็ด เอาตามันออกนำ มีความสุขกับการกินหอย <laughs> พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ต้มหอยโข่ง หอยเชอรี่ หอยขี้กระต่ายครับ บ้านผมเอิ้น มันหอยเชอรี่กลืนมัน มันเลยเริ่มตายแล้ว ตัวน้อยๆ นึงแต่หัว <laughs> อย่าลืมนะครับเด้อ ไผมัก ไผเบิ่งแล้วมัก EP นี้ก็ซอยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับ กับช่องแซบเสย Official ครับ อยู่กับผมป๋าแจ๊คแซบเสย ทีมงานเมียจ่ม ฝากนำนะครับ FC ทุกคน ยอดวิวมาแล้ว รอยอดซับนะครับ <laughs> เดี๋ยว EP หน้าผมมีเมนูมานำเสนออีกหนึ่งเมนูครับ ติดตามกัน EP หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ